สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเมื่อวานนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะราคาทองคำก็ได้ปรับตัวร่วงลงนะครับท่ามกลางความผันผวนที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากอะไรบ้างเราจะเห็นว่าโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าทองจะร่วงนะครับหรือไม่ก็ถ้า ยู เอส อ่อนนะทองก็จะปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับเกิดออกมาแบบนี้นะครับคือวิ่งทิศทางเดียวกันนะครับคือ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตัวอ่อนค่าลงนะครับนะแล้วก็ส่วนทองคำก็ปรับตัวอ่อนค่าลงเช่นกันหลักๆแล้วเนี่ย จากที่ผมไปสืบเสาะมานะครับก็ได้พบว่าน่าจะเกิดจากความที่ตลาดเนี่ยเขาเริ่มคลายความกังวลแล้วนะครับในเรื่องของ การล้มละลายของธนาคารใหญ่ๆนะครับเพราะว่า Credit Suisse เองเนี่ยก็ถูกเข้าซื้อโดย ยู บี เอส Group แล้วนะครับรวมถึงธนาคารอื่นๆในสหรัฐเองเนี่ยนะครับก็ได้มีมาตรการป้องกันแล้วรวมถึงเมื่อวานนี้นะครับคุณเจเน็ตเยเลนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของทางสหรัฐเองก็ได้ออกมาแสดงความ มั่นใจนะครับว่าระบบธนาคารของสหรัฐเนี่ยยังคงมีเสถียรภาพแล้วก็น่าจะไม่ได้มีความผิดพลาดหรือว่าล้มละลายลงเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการวางมาตรการป้องกันร่วมกับเฟดไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าตรวจสอบสภาพคล่องนะครับรวมถึงนโยบายในเรื่องของการเตรียมกองทุนเอาไว้นะสำหรับคนที่ต้องการที่จะถอนเงินหรือว่าธนาคารเนี่ยไม่สามารถจ่ายได้นะครับเพื่อป้องกันวิกฤตแบงก์รันที่มันเคยเกิดขึ้นนั่นเองนะก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาทองคำกันปรับตัวร่วงลงมานะครับ จากไฮสูงสุดนี่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับลงมาที่โลต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สิบห้า นะครับแล้วก็เช้านี้ยังคงมีทีท่าว่าอาจจะปรับตัวร่วงลงต่อได้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยนอกจากนั้นทางเทคนิคเนี่ยมันยังเป็น pattern head and shoulder ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวานะครับจากนั้นก็ปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับยังคงมีประเด็นที่น่าสนใจที่น่าจะส่งผลต่อความผันผวนของสกุลเงินสหรัฐรวมถึงราคาทองคำด้วยนะครับก็จะเป็น ช่วงตีหนึ่งของวันพฤหัสนะครับหรือว่าค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะก็จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งคาดการเอาไว้นะครับวันนี้ตลาดคาดการเอาไว้ว่าเฟดเนี่ยน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเอฟเฟกต์ในทางที่แข็งกร้าวนะครับว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเยอะๆนะครับในระดับที่สูงเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันชะลอตัวแล้วก็ปรับตัวลงมาได้อย่างเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าหลังจากพูดได้ไม่นานนะครับก็เกิดเหตุการณ์อ่าตัว Silicon Valley Bank แล้วก็ Signature Bank เนี่ยได้เกิดล้มละลายไปนะครับตรงนี้ก็เลยต้องมีการปรับคาดการณ์กันแล้วนะครับแล้วก็หลายฝ่ายเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มันสูงเนี่ย อาจจะทำให้ผลกระทบ มันเกิดได้เยอะกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เฟดปรับอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้คำว่ามีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับโดยโซนที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็ผมขออนุญาตให้ไว้สองตัวแล้วกันนะครับสองราคาหลักๆเลยก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับซึ่งจะเป็นตัว Fibonacci Retracement ของสวิงใหญ่ด้วยนะ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับถ้าเกิดว่าทั้งสองโซนเนี้ย อ่ามีสัญญาณปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็เฟดปรับอัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดเนี่ยอาจจะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงส่วนราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับให้ระมัดระวังด้วยตรงนี้โซนอาจจะห่างหน่อยนะครับถึงประมาณ สามสิบ เหรียญเลยเพราะว่าฉะนั้น เราอาจจะต้อง Money Management กันดีๆนะครับสำหรับใครที่เทรดทองคำนะแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับการที่ตลาดผ่อนคลายในเรื่องของอ่าการล้มละลายของธนาคารแล้วนะครับนอกจากทำให้ราคาทองคำปรับเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับยังทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสามารถดีดตัวขึ้นมาได้เป็นวันที่สองติดต่อกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ดับเบิลยู ที ไอ สามารถผ่านไฮนี้ได้นะครับ หกสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า โดยประมาณนะครับซึ่งเป็นจุดที่เขาหลุดลงมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เฟดจะพัดจะพลูเกิดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะวิ่งตรงกันข้ามนะครับน้ำมันก็อาจจะร่วงลงทองคำก็อาจจะปรับตัวร่วงลงได้เช่นกันนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าคืนนี้จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าความผันผวนนี่น่าจะเกิดขึ้นได้แน่นอนครับโอเคครับสำหรับข่าวอื่นๆนะครับข่าวอื่นๆ ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับอ่า มีอะไรบ้าง วันนี้นะครับนอกเหนือจากทางสหรัฐแล้วเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ของทางสหราชอาณาจักรนะครับก็จะเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองบ้านเรานะครับคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในครั้งนี้ของทางสหราชอาณาจักรเนี่ยน่าจะปรับตัวร่วงลงนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อน สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประกอบกับ บี โอ อี เองเนี่ยก็เริ่มที่จะ ชะลอในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเพราะว่าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของ recession นะฮะหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับแล้วก็ต้องการเปิดทางให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังความผันผวนในระยะสั้นๆนะครับช่วงบ่ายสองบ้านเรานะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีการประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบด้วยนะครับตอนนี้ก็คาดการณ์ออกมาว่าตัวน้ำมันเนี่ยจะลดลงนะครับถ้าเกิดว่าเฟดยิ่งปรับอัตราดอกเบี้ยน้อยนะครับแล้วก็ ราคาน้ำมันอ่ะ สต็อกน้ำมันนะครับมีลดลงเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ต้องบอกว่าข่าวผันผวนมากๆนะครับยังไงอย่าลืม Money Management แล้วก็มีวิธีการแก้พอร์ตนะครับช่วยแบบใจเย็นๆใครไม่มั่นใจอาจจะ wait and see นั่งทับมือรอดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับโอเควันนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ